ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ก็เลยต้องกล่าวสรุปว่าเพียงต้องการยืมชื่อจีนมาใช้ก็เท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าจีนเนี่ยเขารู้เกมของกัมพูชาดี ถ้าหากว่าเขาหลวมตัวไปเล่นด้วย เขาก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์จากไทยอย่างแน่นอนนะฮะ ขนาดการประชุม สาม วันที่ผ่านมาจีนเขายังไม่ได้มีการเข้าไปเข้าร่วมเลยฮะ เพราะฉะนั้นจีนเนี่ยก็วางตัวยังคงเป็นมิตรที่ดีสำหรับไทยนะครับ
祝中泰两国友好，万古长青。
เขมรหน้าแหกไม่มีใครคบ จีนเมินไม่ร่วมซ้อมรบทางทะเล แถมย้ำ จีนไทยใช่อื่นไกล พี่น้องกันตอกหน้า ด้านฮุนมาเน็ตโป๊ะฝรั่งเศสไม่ได้เชิญ แต่เสนอหน้าไปเอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ได้มีกระแสข่าวเปิดเอกสารข้อตกลงทางทหารกัมพูชาและจีน เผยให้เห็นสถานการณ์สองฝ่ายเตรียมที่จะฝึกทางทะเล โดยการซ้อมยิงกระสุนจริง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพลเรือโทเตียโซคา ผู้บัญชาการทหารเรือกัมพูชา ได้มีการโพสต์ข้อมูลแจ้งการฝึกทางทะเล โดยซ้อมยิงกระสุนจริงในห้วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณเกาะปูลูไว เกาะตังซึ่งอยู่ในพื้นที่เกาะพระศรีหนุ ตามประกาศของกองทัพเรือกัมพูชา ลงวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็มีการออกมาโวว่าจะมีเรือรบของจีนเข้าร่วมด้วย โดยก็จะเป็นการซ้อมรบจำลองเหตุการณ์ว่ามีผู้ลุกล้ำน่านน้ำของกัมพูชา เพื่อให้เป็นไปตามแผนยุทธการทางเรือท่ามกลางข้อสงสัยว่ากองทัพเรือกัมพูชามีการงดการฝึกยิงด้วยกระสุนจริงมานานกว่า สอง ปีแล้ว แต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นวันแรกของการฝึกค่ะ ด้านของยูทูบเบอร์สายทหารก็ได้มีการออกมาตรวจสอบความเคลื่อนไหวจากแหล่งข่าวทั้งในกัมพูชา ก็ปรากฏว่าการซ้อมรบเงียบเหมือนป่าช้า โดยการซ้อมรบวันที่ สิบเอ็ด กลับไม่มีกระแสข่าวที่จีนมีการเอาเรือรบมาซ้อมรบกับเขมรในพื้นที่ทางทะเลแต่อย่างใด โดยในอ่าวไทยค่ะไม่ได้ยินเสียงปืน แม้สำนักข่าวกัมพูชาหลายสำนัก กระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็ไม่ได้มีการออกมารายงาน มีหนำซ้ำค่ะในพื้นที่ยังมีการบอกอีกว่ายังไม่เห็นความเคลื่อนไหว สรุปก็คือวันแรกจีนและเขมรไม่ได้มีการซ้อมรบทางทะเล ต่อมาการซ้อมรบของจีนและเขมรวันที่สองก็ล่มอีก เพราะไม่ปรากฏว่าเรือรบคอร์เวตไทป์ พี ศูนย์ ห้า หก เอ ของจีน ซึ่งก็จอดอยู่ที่ฐานทัพเรือเรียม ไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใด แต่ปรากฏภาพค่ะของพลเรือโทเตียโซคาผู้บัญชาการทหารเรือกัมพูชาซึ่งก็เป็นหลานชายของพลเอกเตียบันพร้อมด้วยรองผู้บัญชาการทหารเรือและคณะนายทหารระดับสูงหลายนายของเขมรได้มีการไปร่วมประชุมหารือกันในจังหวัดกำปงธมของกัมพูชาเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาแต่ก็กลายเป็นว่าไม่มีทหารเรือของจีนเข้าร่วมการประชุมแต่อย่างใดซึ่งกองทัพของเขมรมีการจัดประชุมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนซึ่งก็ไม่พบทหารเรือของจีนมาเข้าร่วมเช่นกันอีกทั้งไม่ปรากฏว่ามีเรือรบของเขมรหรือว่าเรือรบของจีนออกจากท่าเลยพร้อมกับมีการตั้งข้อสังเกตว่าในช่วงนี้มีมรสุมเข้าอ่าวไทยด้วยทำให้เรือเล็กค่ะไม่สามารถที่จะออกจากฝั่งได้ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศซึ่งก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุค่ะที่ทำให้กองทัพเรือเขมรไม่สามารถที่จะเอาเรือของตัวเองออกไปสู่ทะเลได้เพราะว่ากองทัพเขมรค่ะมีแต่เรือขนาดเล็กในขณะที่จีนนั้นมีเรือรบคอร์เวตสามารถที่จะออกได้แม้ว่าคลื่นจะสูงถึง ห้า เมตรก็ตามแต่เมื่อเรือรบของกองทัพเรือเขมรค่ะไม่มีสมรรถนะเพียงพอจีนก็ไม่รู้ว่าจะเอาเรือของตัวเองออกไปทำไมอีกทั้งค่ะงบประมาณในเรื่องของการนำเรือออกจากท่านั้นสูงมากซึ่งกองทัพเรือของเขมรงบประมาณนั้นมีจำกัดจำเขียดอย่างมากซึ่งผ่านมาแล้ว สาม วันก็ปรากฏว่ายังไม่มีการซ้อมรบทางทะเลที่เขมรได้มีการโม้เอาไว้ซึ่งจากนี้ก็ให้มีการจับตากันว่าเขมรอาจจะมีการใช้ปฏิบัติการ ไอ โอ เอาภาพซ้อมรบเก่าๆมากุข่าวแก้หน้าก็ได้พร้อมกับมีการจับทางว่าการที่เขมรค่ะมีการประกาศซ้อมรบกับจีนตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม ก่อนวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีการประชุม เจ บี ซี กับไทยก็อาจจะเป็นแค่เกมขู่ของเขมรที่หวังจะลากจีนเข้ามาร่วมกดดันไทยเท่านั้น นอกจากจีนจะเมินร่วมซ้อมรบกับเขมรไม่พอ ล่าสุดค่ะยังมีการเปิดข้อมูลแหกหน้าเขมรซ้ำอีกรอบ เพื่อเป็นการย้ำว่าไม่มีใครอยากคบกัมพูชา โดยมีการเปิดเผยว่าจีนยังนายวิ่งโร่ไปหาฝรั่งเศสเขาไม่ได้เชิญมาเขาก็ต้อนรับ บางช่วงบอกว่าทั่วโลกเขารู้สถานการณ์ไทยและเขมรดี แต่กัมพูชาเดินเกม พยายามที่จะลากประเทศต่างๆเข้ามาร่วม ไปทั้งญี่ปุ่นและก็ล่าสุดไปฝรั่งเศส เพื่อสร้างภาพลากชาติอื่นมาเป็นพวก ซึ่งพบว่าการไปของคุณมาเนตในครั้งนี้ มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสเขาไม่ได้เชิญให้เขมรไป แต่เขมรอยากไปเองเพื่อตบตาสร้างภาพให้ฮุนมาเนตหลอกชาวกัมพูชาค่ะที่ลุกฮือต่อต้านรัฐบาลในขณะนี้ให้ลดความโกรธลงไปเท่านั้น และล่าสุดค่ะจีนนอกจากจะเมินช่วยเขมรแล้วก็ยังมีการออกมาเคลื่อนไหวเข้าข้างไทยอีกด้วยโดยก็เป็นการยืนยันความสัมพันธ์อันหนักแน่นระหว่างไทยกับจีนผ่านตัวแทนของจีน อย่างนายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ซึ่งก็ได้มีการเขียนบทความจีนไทยพี่น้องกัน ร่วมกันมุ่งสู่อนาคต ในหนังสือพิมพ์มติชน ไทยรัฐ ผู้จัดการ เดลินิวส์ และกรุงเทพธุรกิจ พร้อมกล่าวอำลาตำแหน่ง บางช่วงค่ะบอกว่า ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เดินทางเยี่ยมเยือนพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย ได้รู้จักและผูกมิตรกับเพื่อนจากหลายๆวงการ ทั้งได้เข้าร่วมกิจกรรมนับไม่ถ้วน ที่ล้วนเป็นการตอกย้ำคำกล่าวที่ว่าจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าเป็นสักขีพยาน ได้เห็นความสัมพันธ์จีนไทยได้ยกระดับให้สูงอีกภายใต้การนำของผู้นำทั้งสองประเทศ เมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เดินทางเยือนไทย ซึ่งนับเป็นการเยือนที่มีความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปฏิสันถานกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงฉันเพื่อนมิตรระหว่างการเยือนคราวนั้น ผู้นำทั้งสองประเทศได้ประกาศว่าจีนและไทยที่จะร่วมกันสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน เพื่อนำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนยิ่งขึ้น ข้าพเจ้ามีความรู้สึกอย่างยิ่งว่าประตูสู่ยุคใหม่ของความสัมพันธ์จีนไทยได้เปิดต่อหน้าเราแล้ว ปีนี้ตรงกับวาระครบรอบ ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนไทย และการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศกำลังยืนอยู่ในจุดเริ่มต้นใหม่ทางประวัติศาสตร์ ทุกวันนี้สถานการณ์ระหว่างประเทศมีความสลับซับซ้อนและแปรปรวนอย่างรวดเร็ว ความสัมพันธ์จีนไทยที่เคารพซึ่งกันและกัน ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และมุ่งสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันนี้ ได้สอดคล้องกับผลประโยชน์ที่แท้จริงของทั้งสองประเทศ และเป็นที่ปรารถนาของประชาชนของเราทั้งสองอีกด้วย ข้าพเจ้าจึงเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์จีนและไทยจะมีอนาคตที่สดใสงดงามมากยิ่งขึ้น โดยเราค่ะจะทิ้งท้ายกันไปด้วยคำกล่าวของนายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ที่ก็มีการกล่าวอำลาตำแหน่ง และก็มีการกล่าวเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ไทยจีน จะลึกซึ้งต่อหน้าเขมรขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
呃，当时您给泰国人民留个言。
呃，好，谢谢你给我这样一个宝贵的机会，在我结束我的任期，即将返回中国之前，能够有机会向泰国人民说声再见。我作为中国驻泰国大使，在这里工作了三年十个月的时间。嗯、呃，在这个时期，我参与和见证了中泰两国友好合作关系的发展，也和泰国各界的朋友们结下了深厚的友谊。这是一段非常愉快和难忘的工作经历，我会记住泰国的山山水水，记住泰国朋友们给我的友情。呃，借这个机会，祝泰国人民幸福安康，祝中泰两国友好万古长青。谢谢。
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ